แล้วเรากำลังอยู่กับคอลลาเจนนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นคอลลาเจนที่เราเนี่ยรวมทุกสูตรนะครับแล้วรวมทุกรางวัลของประเทศไทยนะครับซึ่งวันนี้ไปตอบย้ำกันอีกทีหนึ่งหลายคนบอกโอ้คอลลาเจนนี่มีหลายยี่ห้อนะกินยี่ห้อไหนดีกินรางวัลที่1ประเทศไทยดีกว่านะครับเราได้มาทั้งหมดทุกตลาดเลยนะตั้งแต่มาเก็ตเทียแบรนด์เอนะครับซูเปอร์แบรนด์นะครับเขาส่งคนเนี่ยไปวิจัยไปเก็บข้อมูลมาว่าเอ๊ะถามคนร้อยคนนะแบรนด์คอลลาเจนอันดับหนึ่งแบรนด์อะไรคนไทยก็ตอบอย่าง แต่รู้ไหมว่าจริงๆแล้วเนี่ยถือว่าเป็นความรู้ให้ทุกคนนะครับว่าหลักการโฆษณาในประเทศไทยเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าอยู่ๆพี่จอร์แนแบบทําแบรนด์อันนึงอ่ะสมมติเปเบอ <four S 2> ร์คอลลาเจนนะแล้วพี่จอสรสแนบอกคอลลาเจนจอรสแนยืนหนึ่งที่1ผมส่งตำรวจไปจับได้เลยนะยเพราะว่าจริงๆห้ามพูดนะครับการโฆษณาเนี่ยจะบอกวา่วาเป็นที่1ได้ต้องมีรางวัลการันตีเท่านั้นแล้วตัวนี้นะครับเพิ่มเติมคือเราใส่ไดเปปไทยเข้าไปคือไดเปปไทยเนี่ยเป็นคอลลาเจนที่มันเป็นธาตุสองพอธาตุสองมันแตกตัวมช้าาเเรรสิมด ทายเข้าไปแล้วก็ชงแล้วใส่ไม่ใส่สีไม่มีน้ําตาลแบบนี้นะฮะซึ่งวันนี้นะครับให้พี่ลองสารตอกย้ำหน่อยว่ากระป๋องใหม่ของเราโกโคอลลาเจนเนี่ยเอาอะไรดีๆมารวมกันในกระป๋องนี้กันบ้างครับคือต้องบอกว่าเป็นคอลลาเจนสูตรใหม่ของอามาโดที่รวมทุกศาสทุกอย่างที่คอลลาเจนของอามาโดมีใส่ลงไปในนี้แล้วนะอย่างเราจะมีตัวไตรเปปไทด์นะเป็นคอลลาเจนกระป๋องทองอามาโดครับจะช่วยในเรื่องของผิวแล้วก็ข้อต่อรวมๆกันแน่นะฮะยังไม่พอครับใส่ไททูครับตัวซินเวอร์คอลลาเจนกระป๋องเน วิตามินซีครับจากตัวค<ไ>อลลาเจนเอชกับเอชกกระป๋องแดงนะครับจะทำให้ผิวน่าใสขึ้นนะแล้วก็ยังมีตัวเซลล์ไมนะจากตัวคอลลาเจนแบบเม็ดหรือว่าเซลลิจของเราครับตัวนี้จะทําให้สิวนี่แห้งแล้วก็แกะออกได้เลยถูกต้องพูดง่ายๆ,ๆ,ๆก็คือแบบว่ารวมทั้งกระป๋องทองรกระป๋องเงินกระป๋องแดงแล้วก็เป็นแบบเม็ดของอะมาโดเนยรวมอยู่ในกระป๋องนี้แล้วเพิ่มเติมคือใส่มะเขือเทศเข้าไปครับเพราะว่าจริงๆมะเขือเทศนะร่างกายเนี่ยไม่สามารถสร้างในไลโคปีนนั่นนะฮะให้ร่างกายเองได้คือต้องกินเสริมเข้าไปเราเลยนาเข ไม่ใช่รีวิวครีมนะเพราะว่าสูตรนี้เนี่ยคืออย่างที่บอกว่านอกจากกระดูกละ้อแล้วมันได้เรื่องผิวด้วยคุณเจยมยบในวัย52ปีครับอยู่ในห้องแอร์มาตลอชีวิตเป็นพนักง,งานแบบทํางานในสํานักง,งานห้องแอร์อย่างี้นะจนอายุ52ครับเตรียมเก็บวัยเกษียณแล้วนะลูกสาวเนี่ยโตขึ้นเยอะมากนะครับจนลูกสาวบอกว่าแม่พาไปเที่ยวหน่อยช่วงนี้หยุดยาวเนี่ยนะช่วงปียาเนี่ยนะเอา23 24เนี่ยแม่ก็บอกว่าได้เลยเดี๋ยวแม่ชงโกคอลลาเจนก่อนแล้วก็พาลูกไปครับส่งบรรยากาศสดๆมาครับพาไปพ าสุดครับจองขึ้นภูกระดึงไปแล้วนะฮะแล้วก็ขึ้นภูเขาเนี่ยนะครับแล้วถ่ายรูปกับสามีในวัยเท่ากันนะสามีกข้ไซย,ยินแล้วแต่แบบโอ้เจีบเอ้ทาไมหน้าเด็กลงเด็กลงนะครับเพราะคอลลาเจนสูตรนี้มันไม่ใช่แค่กระดูกละ้อแต่มันเป็นผิวด้วยใครมีรอยสิวฝ้ากาะนะกินสูตรนี้ได้เลยนะครับวันนี้ขอบคุณมากเลยอุดหนุนกันเยอะมากพี่จอนสานรจะบอก <ผม S 1> นิดนึงเป็นเก็บความรู้นะหลายคนบอกว่าทําไมอามาโดถึงเนี่ยเรื่องไขมันศูนย์เปอร์เซ็นต์นะครับคือของเราเนี่ยชงแล้วใสไม่ใส่สีไม่มีน้ำตาลแบบนี้ไข ชั้นราคาถูรราคาถูกเนี่ยเขาจะใช้คอลลาเจนที่เป็นแบบว่ามีไขมันปลาผสม<อ>ทีนี้พอมันมีไขมันปลาผสมเป็นคอลลาเจนเกรดต,ต่ําที่ราคาต่ำเนี่ยนะครับมันจะทําให้คนที่เป็นโรคหัวใจคนที่เป็นความดันคนที่เป็นคอเลสเตอรอลเนี่ยกินไม่ได้<อ>แล้วเหมือนกลายเป็นแบบว่ายิ่งกินอยากจะดูแลตัวเองแต่กลับป่วยไม่รู้ตัวนะ,ตนะครับแต่ตัวนี้เราส่งกรมวิ์นะครับว่าไขามันศูนย์เปอร์เซ็นต์แฟตจริงๆแล้วใช้คอลลาเจนราคาแพงจริงๆราคาของเราเนี่ยอาจจะสูงหน่อยไม่ใช่ราคาแบบว่าตลาดที่แบบโอ้ทำราคาต่ําแล้วจนกินแล้วมันไม่เห็นอออะไไรรนนัเเลยขข้ื่งม นิดหนึ่งนะครับแล้วก็ไม่มีน้ําตาลด้วยนะเบาหวานความดันกินได้สบายใจกับแบรนด์อันดับหนึ่งในประเทศไทยที่พูดได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับพี่จอนสันเปผูอีกคนหนึ่งไหมชื่อว่าคุณหน่อยนะครับคุณหน่อยเนี่ยก็คือมีอาชีพคือบินไปทํางานต่างประเทศแต่ว่าช่วง3ปีที่ผ่านมาเจอโควิดครับเลยกลายเป็นซึมเศร้าหน้าปล่อยโซมนะฮะหน้าคล้าเลยนะครับทีนี้มากินโคเลนเจนสูตรใหม่ของเราที่เน้นเรื่องผิวด้วยนอกจากเดินเหินสะดวกแล้วก็วิตพื้นได้ลุกนั่งได้นะครับกลายเป็นน้องหน่อยอะนะสามสิบสามผมก็เชื่อนะยี่ แล้วนะครับ